สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับ ในช่วงระยะเวลาในการใกล้สิ้นสุดปีงบประมาณ ซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันเนี่ยหลายอย่างครับที่หลายท่านจะต้อง เพิ่ม ประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขีดความสามารถ ในการทำงานให้มากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการเพิ่มสมรรถนะที่มีอยู่ในตัวตนของท่านเพื่อนำไปใช้ในการบริหารราชการให้ดียิ่งขึ้น วันนี้อีกหนึ่งเรื่องครับที่พี่วุฒิเพื่อนจะนำพาท่านมาทำความเข้าใจในการปฏิบัติที่นำไปใช้ในการบริหารราชการ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ แนวทางในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ในกรณีที่ใช้งบประมาณประจำปีงบประมาณ 2566 ไปพลางก่อน ท่านสามารถที่จะติดตามเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ได้อย่างต่อเนื่องด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้ หลากหลายเรื่องราวที่สามารถนำไปพัฒนา สมรรถนะในตัวตนของท่านให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป หลากหลายเรื่องราวที่สามารถที่จะเพิ่มเสริมทักษะในการบริหารราชการของท่านให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เรียนรู้ในช่องนี้ได้นะครับ เนื่องจากว่ามีหนังสือซักซ้อมในเรื่องของ การ ทำความเข้าใจในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 ในกรณีที่มีการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ไปพลางก่อน ดังนั้นนะครับ เพื่อให้การปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นไปอย่างถูกต้องสอดคล้องกับพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และก็การบริหารพัสดุในภาครัฐปี 2560 แล้วก็กฎกระทรวงที่เกี่ยวข้อง จะมี แนวทางในการซักซ้อมใน การจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ปี 2560 ในกรณีที่มีการ ใช้งบประมาณประจำปีงบประมาณ 2566 ไปพลางก่อน แล้วก็มีหนังสือฉบับนี้มีไปถึงจังหวัดแล้วก็ให้จังหวัดแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบ ถือปฏิบัติตามหนังสือฉบับนี้ต่อไป ซึ่งพี่ได้สแกน QR Code แล้วก็นำมาบอกเล่าให้ท่านฟังแบบนี้นะครับ เป็นหนังสือจากคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐ ของกรมบัญชีกลางเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2566 ชื่อเรื่องก็คือ การซักซ้อม หรือว่าเป็นการซ้อมความเข้าใจนะไม่ใช่ซักซ้อมนะบอกซ้อมความเข้าใจ ที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง แล้วก็การปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐพ.ศ. 2560 ในกรณีที่ใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ไปพลางก่อน เนื้อหาสาระแบบนี้ครับว่า คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารพัสดุภาครัฐ คณะกรรมการวินิจฉัยพิจารณาแล้วเห็นว่า เพื่อให้หน่วยงานของรัฐสามารถที่จะก่อหนี้ผูกพันแล้วก็เบิกจ่ายเงินให้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณ 2567 ก็ไปอาศัยอำนาจตามมาตราที่ 29 วรรค 1 วงเล็บ 3 แห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐ พ.ศ. 2560 ซ้อมความเข้าใจในการเตรียมการจัดซื้อจัดจ้าง ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 กรณีการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ไปพลางก่อน เนื่องจากพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ประกาศใช้ไม่ทันวันที่ 1 ตุลาคม 2566 อันเป็นวันเริ่มปีงบประมาณ 2567 ดังนี้ สำนักงบประมาณมีหนังสืออ้างถึงในฉบับที่2เนี่ยนะครับกำหนดหลักเกณฑ์และก็การใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 ไปพลางก่อน แล้วก็มีวิธีการตามหลักเกณฑ์ตามเงื่อนไขการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ไปพลางก่อนเรียบร้อยแล้ว โดยกำหนดให้หน่วยรับงบประมาณซึ่งเป็นหน่วยรับ ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐที่ใช้จ่ายจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีจัดทำแผนปฏิบัติงานแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ตามความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายหรือก่อหนี้ผูกพันในไตรมาสที่ 1 ไตรมาสที่ 2 ไตรมาสที่ 3 เฉพาะเดือนเมษายนเดือนพฤษภาของปี 2567 วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 31 พฤษภาคม 2567 เว้นแต่รายจ่ายประจำที่มีความจำเป็นต้องก่อหนี้ผูกพัน 12 เดือน ให้จัดทำแผนในการปฏิบัติงานแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่ต้องดำเนินการจริง โดยจำแนกเป็นรายเดือนส่งให้สำนักงบประมาณอย่างช้าภายในวันที่ 15 กันยายน 2566 เมื่อสำนักงบประมาณเห็นชอบแผนปฏิบัติงานและก็แผนการใช้จ่ายงบประมาณของหน่วยงานของรัฐแล้วเนี่ยก็ถือว่าหน่วยงานของรัฐรับความเห็นชอบวงเงินงบประมาณ ที่ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง และก็สามารถประกาศแผนจัดซื้อจัดจ้างประจำปี ประจำปีตามระเบียบข้อ 11 ต่อไป ในข้อที่ 2 ครับหลังจากประกาศแผนการจัดซื้อจัดจ้างแล้วเนี่ยก็ให้หน่วยงานของรัฐรีบดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามแผนและขั้นตอนตามระเบียบ ไปจนถึงขั้นตอนในการประกาศผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างหรือผู้ได้รับการคัดเลือก เพื่อพร้อมที่จะทำสัญญาและข้อตกลงได้ทันทีตามระเบียบข้อ 12 และเมื่อสำนักงบประมาณอุดหนุนอนุมัติการจัดสรรเงินให้กับหน่วยงานของรัฐแล้วเนี่ย ซึ่งเป็นหน่วยงานรับงบประมาณตามหลักเกณฑ์ตามเงื่อนไขในการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ไปพลางก่อนแล้วเนี่ยหน่วยงานของรัฐ ย่อมสามารถก่อหนี้ผูกพันภายในวงเงินที่รับทราบวงเงินงบประมาณที่จะใช้ในการจัดซื้อจัดจ้าง อันนี้คือเป็น หนังสือซ้อมความเข้าใจแนวทางในการจัดซื้อจัดจ้าง ในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ไปพลางก่อน ท่านสามารถดาวน์โหลดหนังสือฉบับนี้ได้ในเว็บไซต์ของ หน่วยงานของท่านนะครับรวมไปถึงท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลด ได้ที่กลุ่มไลน์ที่เป็นกลุ่มเรียนรู้กฎหมายท้องถิ่นกับพี่วุฒิและเพื่อนในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับคลิปนี้ สวัสดีครับ